เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่ากระแสตอนนี้ฝั่งจีนนี่ถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวครับหลังจากมีคอมเมนต์ทะลักออกมาเป็นจำนวนมากจนทำเอาแฟนจีนหลายคนถึงกับอึ้งแล้วก็บอกว่าไทยทำให้พวกเขาดูแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ล่าสุดสาวไทยของเราผงาดเข้าชิงกับญี่ปุ่นอีกครั้งครับซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเราก็เคยเอาชนะมาได้ สามถึงหนึ่ง ลูกเดียวพร้อมกับกระแสจากสื่อจีนที่ออกมาวิจารณ์กันแบบดูเดือดมากจริงๆครับ หลายคอมเมนต์ถึงขั้นพูดแรงว่าแพ้ได้แม้กระทั่งทีมไทยมันตกต่ำขนาดไหนแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆแต่ทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปให้ฟังแบบครบๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเหมือนเดิมวันนี้ผมมีอัปเดตสำคัญเกี่ยวกับฟุตซอลหญิงไทยของเราหลังจากคลิปที่แล้วพูดถึงกรีฑาที่เทพยูแซงจิงในโค้งสุดท้ายคว้าเหรียญทองไปแบบสุดมันคราวนี้มาถึงคิวฟุตซอลครับเกมที่ทำเอาแฟนจีนหัวร้อนกันทั้งโซเชียลเมื่อไทยของเราสามารถล้มจีนในรอบรองชนะเลิศได้ สามถึงสอง ประตูทั้งที่จีนนำถึงสองครั้งแต่โดนไทยไล่ตีและแซงแบบสุดจัด หลังเกมสื่อจีนออกอาการฉุนแบบชัดเจนบางสำนักถึงขั้นวิจารณ์ว่าฟุตซอลจีนตอนนี้ตกต่ำ จนแพ้ไทยได้อย่างไรแต่ถ้ามองตามรูปเกมจริงๆจีนก็ไม่ได้แย่นะครับเล่นดีมีสปีดมีความแข็งแกร่งแต่จุดตัดสำคัญคือความชัวร์ในจังหวะท้ายเกมโดยเฉพาะจังหวะ power play ที่พลาดจนไทยยิงนำ สามถึงสอง ได้แบบเปลี่ยนโมเมนตัมทันที แม้อันดับโลกไทยจะเหนือกว่าไทยอันดับหนึ่งเอเชียญี่ปุ่นอันดับสองส่วนจีนอยู่อันดับยี่สิบสี่ของโลกแต่ในเกมจริงๆช่องว่างไม่ได้มากนะจีนก็ถือว่ามีทีเด็ดอยู่หลายจังหวะครับแต่สาวไทยของเราก็แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ความเก๋าและจังหวะสวนกลับที่เฉียบกว่าจนเก็บชัยได้สำเร็จ แน่นอนว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำแฟนจีนเดือดหนักมากหลายคนโทษดวงโทษโชคโทษทุกอย่างจนมีคอมเมนต์จีนหนึ่งที่พูดแทงใจว่า ถ้ายอมรับได้ก็ยอมรับเถอะว่าฝีมือยังไม่ถึงอย่าโยนให้โชคตลอดเวลาซึ่งพูดแรงแต่ตรงดีครับ อีกคอมเมนต์เสริมว่าถึงแม้จีนจะนำถึงสองลูกแต่ความผิดพลาดในการยืนตำแหน่งเกมรับมันชัดเจนมากนักเตะ ยังอ่านเกมไม่ดีและสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องโชคแต่เป็นพื้นฐานที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ มีอีกคอมเมนต์ที่พูดแทงใจดำว่าทีมจีนแพ้ทีมอย่างไทยได้ยังไงมาตรฐานเราตกต่ำถึงขั้นไหนแล้วซึ่งคอมเมนต์นี้ดูจะไม่รู้ว่าไทยอยู่ท็อปเอเชียแต่น้ำเสียงคือแรงสุดๆบางคอมเมนต์โจมตีโค้ชจีนด้วยว่ารับมากเกินไปหลังนำไม่กล้าปรับแทคติกและนี่เองที่เป็นจุดเปลี่ยนจนต้องเจ็บตัวจากไทย แต่ก็ยังมีแฟนจีนสายบวกที่บอกว่าแม้แพ้ไทยแต่ยังมีโอกาสคว้าที่สามหากชนะอิหร่านและยังได้สิทธิ์ไปฟุตซอลโลกซึ่งเป็นภารกิจที่พลาดไม่ได้เลยครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งพูดประเด็นน่าสนใจมากว่าคนที่ไม่เคยดูฟุตซอลจีนเลยกลับชอบวิจารณ์ทั้งที่จริงแล้ว การพัฒนาไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลืองถ้าตั้งใจสนับสนุนกันจริงๆฟังดูเหมือนแฟนจีนเองก็เริ่มทะเลาะกันในคอมเมนต์แล้วครับ ต่อกันที่เสียงจากอาเซียนและต่างประเทศครับหลายคอมเมนต์ออกมาชื่นชมไทยอย่างมากเช่นบอกว่าสุดยอดแห่งการคัมแบ็กหรือยินดีกับไทยด้วยฉันมาจากบราซิลรวมถึงแฟนญี่ปุ่นก็ออกมาให้กำลังใจและบอกว่าไทยคือเพื่อนร่วมเอเชียที่ยอดเยี่ยม แฟนอินโดนีเซียก็บอกว่าหวังว่าไทยจะได้แชมป์เพราะพวกคุณเล่นดีมากๆและยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่ยอมรับว่าไทยคือเจ้าอาเซียนตัวจริง แม้แต่แฟนจีนบางส่วนยังมาบอกว่าเสียดายนะแต่ยินดีกับไทยด้วย และยอมรับว่าไทยเก่งจริงทั้งทีมชายและหญิง ซึ่งตอนนี้ไทยเข้าไปรอในรอบชิงกับญี่ปุ่น ที่ก่อนหน้านี้เราชนะมาในรอบแบ่งกลุ่มแต่รอบชิงครั้งนี้ญี่ปุ่น น่าจะเตรียมตัวมาแน่นกว่าเดิมไทย ต้องละเอียดทุกจุดเพราะเกมระดับนี้พลาดนิดเดียวก็แพ้ได้ทันทีครับ แมตช์ชิงชนะเลิศจะมีขึ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา ซึ่งถ้าชนะได้จะคว้าแชมป์เอเชียไปครอง และตอนนี้ก็การันตีตั๋วฟุตซอลโลกแน่นอนแล้วครับ อีกคู่หนึ่งจีนพบอิหร่านชิงอันดับ สาม เพื่อแย่งตั๋วใบสุดท้ายไปฟุตซอลโลก เหมือนกันถือว่าเป็นอีกเกมที่ดูเดือดแน่นครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวอัปเดตแบบสดใหม่ หากชอบการเล่าข่าวสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยจัดเต็มได้ครับแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ